สวัครับพี่น้องช่องชอตเจริญนที่สับลวงอิสานครับตอนนี้ก็สตาร์ทรถทิ้งไว้ครับบางเกลีความันห่อนครับว่าปฏิบิถิเหยื่อเกินมากับเพราะว่าสตาร์ททิ้งไว้ประมาณเกือบชั่วโมงแล้วครับก็ปกติครับบากเกินเกินอยู่ประมาณนี้ก็โอเคครับในงานได้ครับแต่ก็ลอกถอดท่อเทอร์โบนี่ออกนะครับทอมาเอาไอดีครับจากเทอร์โบมาเทอร์โบดูดแห้งครับ จะมีส่วนอยู่ครับว่าลมจากเทอร์โบรีฮอนเลยครับต้อตงสตาร์ทมไปเป็นชั่วโมงนะครับต้องเบิ้งว่าถ้าว่าบ่ี้อนเลยเครื่องก็ให้เพื่อนเอาไปใส่งานเบรริบ้งรรก,ก่นกนอนครับทั้งเส้านี้สตาร์ทเบอรติดครับเบ็ออนมาชาร์จเบก็ติดครับได้เป็นเองเบิรงกีกอร์มฮอนครับ ครับนะประมาณครึ่งนึงครับประมาณครึ่งนึง ปัญหาแก่บรรจุไฟก็เนี่เก็บทุกอย่างนะครับผมอยากงไฟฟ้ามันแตกครับแตกหม้อฉีดเ๋ยวหาไปเองนะครับถ้าอยากถ้าอยะบรรจบเราเก็บไฟ้าบนครับถ้าอยากจุรี่กันยงเครื่องใหม่เลยครับแนะนอนเพราะว่ามันต้องใส่เงินเนาะครับต้องมีคนสับซับตัวละครับเครืงินไม่ก็แสนแสนน้อยครับแสนเอแสนสอง พี่เดียวกันขึ้นทุ่นะครับแต่ว่ามีมทุ่นอื่นๆนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราก็ใส่เองเราแลามันเช็คแ้ารถมันปกติถดีก็เพราะ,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 ะเป็นยางนะครับแลนรถแลนดีทุกอย่างครับแครมีปัญหาแ,หหแคร์ความอดนทนแค่นั้นแหละครับน้ำดันดี่งเครื่องมีสู้ครับแต่ว่า ในโตโยต้าเฮ้ยโต้พูกครับพี่น้องเจ้ายิสุครับลอยซิมฮาร์เฮ้ยโต้พูดของกาโตโยต้าพี่น้องโตโยต้าคันพูดครับเขาเพราะว่าเอาหลอกเขาแล้วครับว่าสิ่งหยกเกอดขึ้นแท่งครับวันนี้ตาเบิ้งครับว่าเจ็ดใดครับห่อนไรครับพี่น้องเกี่ยวความห่อนเกิดเลยครึ่งน้อยหนึ่งครับ 確かに。No idea, คอยทานเด้ครับเยอะดังไงเราอไปใส่างานครับเราก็มาอยูวสสองเลยครับเแค่สุดยอดแล้วครับคันนี้จะจับมูสได้จะไหนล่ะครับ,ระะรบเพราะว่าสร้างมองออมดูเขาก็โมเฮ็ดนะครับแล้วเราก็มาเฮ็ดดูเป็นมองดูเลยเป็นเครื่องยากก็นั่มนะครับเครื่องยากก็เท้าว่องอ้ายปุ่มนะครับ แลครับเครื่องถูกพี่น้องก็ต้องตั้งใจนะครับให้ยอดแหลกมากครับทำเสียงน้อครับเน,ะบนะาะเดี๋ยวใารเป็นหน้าบึองอีกฟังครับกอดขั้นไหนเนี่ยโมเลยมีเวลาเฮ็ดเลยครับไม่ให้เทิร์บโบ Ở hà, rồi trên hà tôi vô ý thú vật kè bố tốt lắm nhau thằng hà không ngọt บวกกับบปกติเลยครับแล้วให้เราเอาไปใส่บวกกอนครับแต่ว่าพี่สังเกตเห็นเล่ากับว่าก็สิจจอนแล้วครับเพราะว่ากระซอมมังลายแล้วครับถ้าผ้าซอมมาไป่สื่อเครื่องไม่มเพราะว่าสื่อได้แล้วอะไรอย่างไเรเนี่ยคร thâu thấm nó không qua là thôi rồi cái gì rồi 6. rất chết mình đấy không Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì เอาเบ็ดเบ็ดรถเก๋งมาพ่วงกับโปรติครับมอว่าทองเสาด้วยให้เอาหลักสายมาขีดเบ็ดตเบ็ดไปสักต้ชั่วโมงครับตาดติดเฉยเลยว่าต้นท้เสารนั้นที่หลายอย่างน้ครับเพราะว่าปานหัวลูกซบอ่กนะครับปาหัวลูบอะงศูนย์จุดห้าครับ จะาพรอบๆอูครับเคองหนูเขารถในสนามหัยวยาว เงียบพอเก่าครับจังกอนนั่งเสียงเพลงเลยครับตอนนี้รู้สึกว่าเสียงเงียบขึ้นครับเนี่ยแม่ครับเสียงหนิมเนาะมีปัญหาข้มอนอย่างเดียวแล้วครับตอนนี้ที่แก่ประต็กครับ กาแก้ความ่้นได้ก็คือใส่งานยาวๆเลยครับแต่ก็ต้องงั้นเบิงครับแล้วก็ใส่ได้ประมาณสักสองเดือนก็ให้เรามาอัดปอนดี่พี่อนครับอยู่ละครับเพน่อน ก็การเราผานน้ำนะครับเราเอ้อนี่แน่ไปด้อมัแขงนีอจตุดนะครับ แัปซิว่าจะเพี่แต่เนี่อยอนักันี่ชุดอีรรอครับร้านานบอ,อเคก็ะอนรอรอบครับเครื่องนงเงรับน,นีคือามันเครื่องึงพี่เก่าครับก็บุได้ลื่นแห้งหลาย้าเป็นซัหนีนก็ถือว่าโอเคเลยผมว่าครับ ก็คือว,ว่าเอาไปใส่งานลองใส่งานมงก่อนครับ ต้องนะครับเนา้องกดไลค์กดแชร์ต้อั่นในการเห็คลิปครับผมโดยเพากันชลือกไนครับน้อง